บ่เห็นกับบ่ฟัก มึงถ่ายคลิปสินี่
เอาถ่ายคลิปเพิ่นอารยามักเบิ่งคลิปบ้านๆ
อันนี้ถึง เนี่ยพ่อขี้ขวยก็ หากินอย่างนี้แหละเนี่ย พอได้ไปอยู่ไปกินเนี่ย
กุดจี
ได้ทีละหน่อยกุดจี่บ้านเราบ้านนาบ้านเราเอาเก็บละเก็บแก่บ่
แก่บ่ แก่อยู่ตัวนี้แก่อยู่
แก่บ่ลูกแก่บ่ กินจังสี่เดี๋ยวกินป้มแน่รับจ้างกินแน่ สบายนะบ้านนอกอ่ะ
มันบ่ได้เซาเขาบ่ได้ซื้อ แก่อยู่แต่อย่าพ่นเด้อ
อยากเห็นหน้าก็ไม่เห็นหน้าดอก
นี่ตัวใหญ่
เอามา ผู้ใดเป็นเพี้ยนเห็นเบิดเด้
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวมันหล่นมันอ่อนอยู่
ผู้ใดเป็นเพี้ยนเขาเห็นเบิดเด้
เดี๋ยวแรงอยู่แต่เขานี่สิบ่ได้แล้วแรงกัน่บ่ยายพ่อ
นี แค่นี้แหละกินกันไป
ตัวน้อยหน่อย
มันมีตัวใหญ่ ไปกดเลยเข้าไปเลยอ้วน
ขอกล้วยมันขอกล้วยมันเอาไปทางหน้า
เออมึงเข้าไปเลยนั่น
ขอกล้วยมันอ่อน ตัวขอกล้วยอยู่ทางทงมันไปยังดอกมันขอกล้วยในบ้าน มือก็แล้วแรงแล้วนะสู
หากินอย่างนี้แหละวันนอกวันนา เห็ดเขาจงไว้ถ่ายอยู่เห็ดน่ะนะ เห็ดมีอยู่ สิ จงอันนี้เดี๋ยว จงไว้ถ่ายน้องสาวไง มันอยากที่ยากจังสิ มันมาจังสิ มันมากินของอันนั้นมันมาของโบราณ เนี่ย หากินสิละคนจนนะ วันไหนไม่ได้ทำงานก็หากินอย่างนี้แหละ งานก็ตกงานบ่ดิ
นี่ฟังสันติตกงาน
ตกงานสิคะ
งานบ่มีติ
งานเหมาก็ไม่มีแล้วเขา แบบว่ายังไงล่ะมันไม่มี ก็หากินไปเรื่อยๆถ้าไม่มีงานทำเราก็ไปทำอย่างนี้แหละกิน ตัวเล็กก็กินเล็กกินตัวใหญ่ก็กินตัวใหญ่ ขี้ปุ่มก็เหมือนกันก็ต้องทำมาหากินสิ เรา
อ้วนอยู่แต่เนาะ มันเหมือนดินทรายมันหันเป็นดินเหนียวเนาะอ้วนเนาะ
นี่แล้ว
เอาอ้วนมันก็ได้หลายแท้มันก้นได้ตัวใหญ่แท้มันก็ดู
เอาใจหีอ้วนไหม เอาไหล ใจเนี่ย
ยายอ้วนก็ได้หลายแท้
ใจมันเนี่ย
หลายจังได๋ถ่วง
ใจมันเนี่ย
โอ้ยจะได้ผัวแล้ว
มันลองเผ็ดน้ำเนี่ย
เอาหมดละ
เอาหมดเอาตัวบ่ได้หากินยากเด้นี่เปียตัว
เอาคนอ้วนขึ้นหลายเขาถูกอ้วน
เขาค่อยๆหาเจ้าของยังก้น
เตี้ย
เปิดมันได้หลายเขาเดียว
เถอะ
สับบ่เอา
กูล่ะ
หยาด
สับ
แต่ตัวไง
หยาดมันเขาหยาดมัน
อยากเลย
สับยังวะเนาะ
อยากแล้ว
เอา มันแก่ดีอยู่เด้อล่ะนี่
นั่นแม่บอกก้นกล้วยนั่นแม่นั่น
ยายพรไปก้นหันดู
ไปก้นเพียงอันนี้
เด้อ
กล้วยนั่น
เนี่ยที่บนก่อน ค่าไทย เอา กุจีกะแซ่บเด้อของหากินยากเด้อพี่น้อง ยุ่งเทียบบ่มีให้กินเด้อนี่
ไม่มีค่ะของบ้านนอก
บ่มีบ่มีบ่มี โอ้ย อ่อนดีป่ะ
นั่นแหละกล้วยนั่นแหละเขาไปฝุ่นเดียว
ถ้าบ่ไปก้นก็ไปก้นเด้อ
อันนี้ขอบพุ่งบ่เนี่ย
ก็ยังว่าเราบ่ไปก้นไปก้นเลยอ้วนมันอ่อนดีเด้อแก่ดีดีว่ะ
แก่อยู่
โอ้ยแซ่บตำแจ่วแรง
ตามแก้วขึ้นเนาะแก้วดิบเนาะ
เออมันอ่อนอยู่นี่ ควายเดียวกับพ่อขวดละตัวนี้มันอ่อนอยู่ทางนี่ มันดินทรายมันเลยหมุนอยู่ถนนมันเป็นดินทรายดินเหนียวมันแกนมันบ่หมุน บ่อยู่
หาที่บนจักตัว
ก็สิพาไปหาอยู่ไหนกี่ปม
ปุ่มมันบ้า
เอานี่นี่นี่
จ้ะมา นี่ควายหนึ่ง
ผมก็เดี๋ยว ก็จะถ่ายคลิปผมให้ดู
หากี่ปมติ
โอ้ตาคนนี้เลยดู
ดาวหาให้หาเห็ดมื้อนี่ อ้วนน่ะมักแต่งทานตะวันอ้วนขี้ดินหรือสิเข้าในนั่นอ้วนน่ะมีทานตะวัน ปกรณ์
อ้วนว่ากูบี
ยังว่าไปก้นจิปมคือบ่มีห่อเข้ามาซั่นดอก
อ้วน
หยัง
ว่ากูบีกูบี
หยังก็
บ่มีห่อเขาแล้ว
เนี่ย
เขาเมาเนี่ย
เอาแต่น้ำไปกับพ่อแล้ว
เอาเพิ่นว่าเจ้า เว้าถืออยู่แต่ว่าเจ้าเว้าแบบเมา
เดี๋ยวจะเฝ้า
เขาเริ่มเสียเสีย
เดี๋ยวจะเฝ้า
ตามเขา
เก็บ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 เดี๋ยว
เก็บ เก็บเก็บเก็บ
เก็บก่อน จะเฝ้าเก็บสักก้อนจะเฝ้าก้นกันมามันหมุนขี้ดิน เพีย แก่ดีอยู่ตัวนี้
แก่อยู่
เก็บที่ไว้
ที่ไว้หน่อย ลันตันลันเตียนอยู่ละ เอาเนี่ย เจีย ก็อยู่บ้านนี่ล่ะหากินจังซี่แม่นบ่ล่ะ มันบ่มีเนาะหากินจังซี่แหละ
อ่อนคนแก่ดี
อยากดีมัน อะไรยาก
อยากตะโดนแล้วกุจี
อยากเสียกูนี่เออ
อารัญญา กินเพื่อเด้อบางเสียน้องอารัญญากินเพีย
ถ้าเบิ่งเด้อ
กินเพียมากน้ำ
ที่อยากได้มันปาด คือโอนแท้คือหลายแท้เด้อมัน
เก็บมันได้
น้องกูสองเด้อ
ค่อยๆขุดไปก่อน ที่ไหว เต็มอยู่เนี่ย
ขอมันออก ขอมันออกขอมันออก
เออไม่นะลืม
ท่านเอา ไหมมันนะ
ค่าถ่ายวิดีโอ
เป็นสละ
ค่าถ่ายวิดีโอคุณลืม
เสียวกูนบาท
ตัวนู้นเนี่ยยาย จี หาเติมกันไป ตัวน้อยกับขวกับแสบกินเด้อหาแสบหายากเด้อตัวน้อยกับแสบ
เนี่ยตัว
เนี่ยที่มุมได้แล้วนี่ โอ้ยกูจิกาตัวนี้
ใส่บ่ได้บ่ได้อันนั้นกุดกี้กาเอาทิมเอาทิมเอาทิม
กินไปได้เด้
เออกินบ่ได้ นี่จังซี่นี่แค่นี้เนาะ
แกนดีแท้ ที่หมุม
กุดจี้มุมบอกว่าเนี่ย
อันนี้กุจี้มุมแต่ว่าไงไปไหนเนี่ยตัวใหญ่กุจี้มุม
เออกุดจี้มุมมันตัวใหญ่เออ
ตัวน้อยกุจี้ไว้
ตัวน้อยกุดจี้หวายเต็มแกนดี
แก่แล้ว ฝนตกมากก็ไม่น่ากิน ไปแกง ไปแกงใส่หยัง ก็เหีย ก็เหียมาแผะ เอาไปแกงใส่หยังใส่อีหลอกกระแซบ น้ำไม่สม
ขัวกินนี่ล่ะ
แกงใส่น้ำไม่สมกระแซบที่พี่น้องเอ้ย
บ้านนอกบ้านนาเฮา
แกงใส่
หากินจังซี่ล่ะ
หน่อไม้แกงใส่นางหวานก็แกงใส่อีหลอกกระแซบ
บ้านนอกบ้านนาเนาะ
จี้กับแกงอะไรกันแม่นอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะเนาะ คลิปบ้านๆ พาพี่น้องมากุด กัวกุจี้
จะเฝ้าเดี๋ยวไป ก้นอันนั้น
ไอ้เนี่ยเอาเนี่ยน่ะตัวบางแง่ตัวบางแง่นั่น
แค่นี้ก่อนบอก ก่อนแค่นี้ก่อน เอาบอกแปลวเสียม
นั่นเอาก่อน
แค่นี้ก่อนมึงเลย เดี๋ยวไปก้นอันนั้น
เอาอีกแล้วเอาหมดก่อนยาย เสียดาย โอ้ค่อยได้มากวนปันใดดอก
ก็ไม่ได้มันก้นละรับจ้างกินเนาะ เฮ็ดเวียกเห็นงาน
เก็บก่อน พุ่นคนนั้นก็ อันยาเห็นนะมันก็อันยาก็สิโอ้ยมันสะอ่อนยายพรถ่ายคลิปให้ข่อยเบิ่งอีกแน่เด้อสิว่าเด้ เพิ่นมักคลิปบ้านๆเฮานี่ล่ะเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นมักหลาย
เรา เดี๋ยวเรามา
ให้พี่น้อง
เดี๋ยวหาแล้วกินจังซี่
ที่รับชมอยู่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ มักชีวิตจริงเด้อนี่มักอีหลี กุดจี่นี่หากินยากอีหลีพี่น้อง โอ๊ย ตัวนึง
ปูก็สิฮู้เด้อเนาะ เพื่อน
จี่มันหลายอยู่ แต่มันตัวน้อย มันหากินยากอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปบ้านๆ มาให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งในคลิปบ้านนอกแท้ๆ เลยล่ะ
ไป เอาเด้อ หากุดจี่ปมต่อเฮา
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใส่หันหน้ามาสิยายพรเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใส กำไรชีวิต วันไหนหงุดหงิดชีวิตขาดทุนนะจ๊ะ ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะคะ ทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ